Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่าน เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาคอมพิวเตอร์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็มาเริ่ม มาเริ่มต้นเดือนนะครับของเดือนสุดท้ายในปีนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั่นเองนะครับปีหน้าก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหรือสองพันสิบสองนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับปีนี้นะครับแน่นอนว่าที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยก็คืองานกีฬาใช่ไหมลูกซึ่งเป็นกีฬา ที่ยิ่งใหญ่นะครับถึงสิบ สิบเอ็ดประเทศที่ร่วมแข่งขันกันนักเรียนคิดว่ากีฬานั้นกีฬาอะไรครับ กีฬาอะไรลูกการแข่งขันกีฬาอะไรครับ อ่าเป็นกีฬา ซีเกมนั่นเองเก่งมากนะครับซึ่งวันนี้คุณครูจะมีเกมนะครับถ่ายภาพกีฬา เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาในซีเกมมาให้นักเรียนนั้นได้ลอง ถ่ายกันดูนะครับและบทเรียนของเราในวันนี้ก็คือในเรื่องของการตัดข้อความให้พอดีกับขนาดบนจอภาพนะครับซึ่ง เวลาที่นักเรียนใช้โปรแกรม Notepad นะครับโปรแกรม Notepad เนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะไม่มี การตัดขนาดให้พอดีการตัดข้อความให้พอดีกับขนาดบนจอภาพ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนั้นได้ลองดูนะครับว่าเวลานักเรียนพิมพ์ไปเนี่ยข้อความก็จะยาวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ไปปฏิบัติ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ข้อความจะไม่ตัดลงมาให้เรานะครับซึ่งวันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้กันแต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีเกมมาฝากเช่นเคยครับ เกมของคุณครูก็คือ อ่าเกมปริศนานั่นเองคุณครูจะมีภาพมาให้นะครับคุณครูจะเป็นภาพที่ซ่อนอยู่ข้างหลังกรอบสี่เหลี่ยมคุณครูจะเปิดกรอบสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆแล้วให้นักเรียนทายกันดูนะครับซึ่งวันนี้เกมที่คุณครู จะนำมาเป็นภาพเกี่ยวกับกีฬาซีเกมนั่นเองนะครับกีฬาซีเกมครั้งที่ยี่สิบหกแล้วที่ประเทศ อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียสดๆร้อนๆที่ผ่านมานักเรียนทราบไหมว่าประเทศไทยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เก่งมากอันดับที่สองลูกลำดับที่สอง แน่นอนว่าลำดับที่หนึ่งต้องเป็นประเทศ อินโดนีเซียเก่งมากยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอ่ะ พร้อมจะเล่นเกมหรือยังครับ อ่า ไปดูภาพแรก เห็นอะไรไหมครับ ไม่เห็น จะมีชนิดกีฬาหนึ่งชนิดซ่อนอยู่ด้านหลังของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับสิบสองกรอบนี้คุณครูจะเปิดไปเรื่อยๆแล้วให้นักเรียนทายออกมานะครับว่าภาพที่อยู่ด้านหลังคือภาพกีฬาชนิดใด ไปเลยนะครับ เปิดก่อนสิลูกเปิดก่อนอ่ะมาแล้วนิดนึงเห็นอะไรไหม อ่ะเห็นแต่ขาพอเดาได้ไหมลูกเดาได้ไหม ยังไม่ใช่ฟุตบอลฟุตบอลเห็นแต่เห็นแต่ขาแต่ว่าไม่มีรองเท้าเนี่ย ใช่ไหมเตะฟุตบอลไม่ได้นะลูก ต่อไปไม่ใช่วิ่งไอ้นี่ก็เห็นแต่ขาอีกแล้ว ทำไมขาไปอยู่สูงจังเลยใช่ไหมโอ้ขาไปอยู่สูงมากเลยอ่ะต่อไปต่อ ยังไม่ไม่ว่ายน้ำใส่เสื้อผ้าได้ไงลูกว่ายน้ำ อ่ะมาอีกนิดหนึ่งแล้ว มีคนตอบถูกแล้วนะครับมีนักเรียนคนเก่งตอบถูก อะไรนะลูก อ่ะไปอีกนิดหนึ่ง ฟุตบอลยังไม่ใช่ไปอีกนิดหนึ่งเห็นก้นออกมาแล้ว อีกนิดหนึ่ง อะไรเอ่ย มวยมวยไม่ใช่ไม่ใช่มวย คล้ายๆมวยอะไรนะ คาราเต้ยังไม่ใช่คาราเต้เป็นกีฬาที่กำเนิดมาจากประเทศเกาหลี มาอีกนิดนึง ถูกต้องเลยนะครับอะไรนะ เฉลยเลยแล้วกันก็คือกีฬานี้เด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้รู้จัก เป็นเทควันโดนั่นเองเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม ไม่เคยไม่เคยใช่ไหมเคยไหมลูกเคยไหมเคยนะครับมาเคย นี่เป็นกีฬาเทควันโดที่มีอยู่ในกีฬาการแข่งขันกีฬาซีเกมเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะต่อไปต่อไปเลยอันนี้เป็นกีฬาไทยๆลูกน่าจะตอบได้ นะครับอ่ะ ไป เราไปดูภาพแรกครับ ช่องแรกมาแล้วนิดหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ฟุตบอลไม่ใช่ฟุตอะไรนะลูก ไม่ใช่เตะบอล ไม่ใช่เตะบอลไม่ใช่ฟุตบอลไปอีกนิดนึง เออ อันนี้นักเรียนเห็นอะไรอยู่ลูกเห็นอะไร เห็นตะข่ายใช่ไหม อะไรนะลูกอะไรนะ ปิงปองไม่ใช่ลูก ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงใกล้แล้วอะไรนะลูก มีตอบมีคนตอบถูก อะไรนะ เตะตะกร้อถูกต้อง อ่านี่ไหมครับเป็นตะกร้อหญิงนั่นเอง เตะตะกร้อถูกต้องนะครับเซปักตะกร้อนั่นเอง เห็นไหมนี่เป็นกีฬาที่มีในการแข่งขัน ซีเกมเช่นเดียวกันนะครับเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม อ่าเคยเล่นแล้วเคยเล่นหรือเปล่าเคยเล่นหรือเปล่าอ่าเคยนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่หาได้ง่ายนะครับ เตะตะกร้อนี้ต้องใช้เท้านะครับเซปักตะกร้อใช้เท้าใช้มือได้ไหมลูก ใช้มือได้ไหมใช้มือไม่ได้นะครับต้องใช้เท้าอย่างเดียวนะครับใช้ขาใช้ส่วนด้านตั้งแต่เอวลงมาได้หมดเลยนะอ่ะต่อไปอีกหนึ่งชนิดกีฬาตรงนี้ต้องรู้จักแน่นอนครับ ต้องรู้จักแน่นอนอ่ะต่อไปเลย โอ้โหมานิดหนึ่งแล้วมานิดหนึ่งเห็นอะไรลูกเห็นอะไร ไม่ใช่ตีแบด อะไรนะ ไม่ใช่ฟุตบอลยังไม่ใช่แหมรู้สึกนักเรียนจะชอบฟุตบอลนะครับตอบฟุตบอลแทบทุกข้อเลยอ่ะไปนิดนึง เห็นอะไรลูกเห็นอะไร อะไรนะอะไรนะโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เก่งมากนี่คือกีฬามวยสากลนั่นเองกีฬามวยสากล นะครับ อ่านี้ประเทศไทยก็ได้มาหลายเหรียญทองเช่นเดียวกันนะครับอ่าต่อไปอีกหนึ่งชนิดกีฬา อ่า ไปนิดนึงอ่ามาแล้วเห็นอะไรลูกเห็นอะไร เห็นอะไรลูกไม่เห็นอะไรเลยลางๆเห็นลางๆใช่ไหม ไปนิดนึง อ่ามาแล้วนิดนึง เตะบอลไม่ใช่เตะบอลไม่ใช่เตะบอลไม่ใช่ใช้มือลูกใช้มือเล่น โอ้ตอบถูกเลยนะ ตอบวอลเลย์บอลถูกต้อง วอลเลย์บอลนะครับใช้มือในการเล่นนั่นเองวอลเลย์บอลใช้เท้าได้ไหมลูก จริงๆแล้วใช้ได้บางครั้งนะครับใช้ได้บางครั้งแต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะลูกใช้ได้บางครั้ง สุดท้ายต้องตอบได้อย่างแน่นอนเป็นกีฬาที่ฮอตฮิตกันมากนะครับตอนนี้อ่ะ สุดท้ายแล้วไปเลย เห็นอะไรเอ่ย ยังไม่อ่ะไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำ ไปอีกนิดนึงเห็นอะไรเนี่ยเห็นอะไร เห็นขาออกมาส่วนหนึ่ง เดาได้ยังเดาได้ยัง ไปอีกนิดนึง เห็นหัวคนดู อะไรเอ่ย ไม่ใช่ว่ายน้ำใกล้แล้วลูกอันนี้อะไรครับ อะไรนะ ตีแบดไม่ใช่มีคนตอบถูกกีฬา ยกน้ำหนักนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมมากเลย อ่าเป็นกีฬายกน้ำหนักก็ได้หลายเหรียญทองเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่นะครับก็คือมหกรรมกีฬาซีเกมนั่นเองที่ประเทศอินโดนีเซีย นะครับ อีกสองปีข้างหน้าทราบไหมประเทศอะไร ประเทศพม่านั่นเองนะครับอีกสองปีจะจัดขึ้นที่ประเทศพม่า นะครับประเทศพม่า เพื่อนบ้านของเรานี่เองนะ อ่ะเราไปดูบทเรียนของเราเลยดีกว่านะครับในเรื่องของ การตัดข้อความให้พอดีกับขนาดบนจอภาพนะครับ